สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 26 25 นะครับเนาะ 25 พฤศจิกายน ปี 67 วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับให้ FC ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ ส่วนคอตำลาวลงไปแล้วนะครับเนาะตำลาวลงให้กับเมื่อวานแล้วนะครับ ถ้าใครหาไม่เจอก็ขอบคุณหาในช่องครับเนาะหาในช่องได้กดในรูปคนนะครับเนาะ ค้นหาได้เลย เมื่อวานมีเวลาลงให้นะครับ ส่วนวันนี้เป็นของคอฮานอยนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับเนาะเช้าวันจันทร์ ก็ใกล้เข้ามาแล้วครับเนาะปีใหม่ ใกล้เข้ามาแล้ว แต่ไม่เห็นหนาวสักทีนะครับเนาะ แปลกมากเลยปีนี้ จะได้โต้ลมหนาวว่าเขาบ้างไหมปีนี้ ก็ลุ้นนะครับเนาะลุ้นพอๆกับลุ้นหวยเลยลุ้นหน้าหนาวเนี่ย ก็วันนี้ก็จัดฮานอยไปก่อนครับเนาะรอศึกใหญ่ศึกเงินแสน อาทิตย์นี้นะครับเนาะอาทิตย์ที่จะถึงอีก 5-6 วันนะครับ ตอนนี้ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันไปก่อนนะครับเนาะ ค่าเวลาแก้เซ็งนะครับเนาะแก้เซ็ง ส่วนคอศึกใหญ่ก็รอไปก่อน แต่บางคนเขาก็ไม่เล่นศึกใหญ่นะครับเนาะ เคยมี FC ทักมาว่าไม่เล่นศึกใหญ่เลย เล่นยากนะครับเนาะบางคนบอก ฮานอยกับลาวอย่างเดียวนะครับเนาะ ก็ ส่วนบ่าวสารคามได้หมดนะครับเนาะ ส่วนรัฐบาลไทยนะครับเนาะเทคนิคนะครับเนาะ ถ้าใครมีดีๆเด็ดๆนะครับเนาะส่วนใหญ่เขาบอกว่าซื้อยากกันเจอตัวหาร2โน่นนี่นั่นนะครับเนาะ ถ้ามีช่องทางนะครับให้ซื้อก่อนนะครับเนาะ เอาไปว่ารู้กันนะครับเนาะถ้ามีช่องทาง ขัดใดดีๆเด็ดๆจัดเลยครับเนาะจัดล่วงหน้าเลย อย่ารอ <coughs> ให้ถึงวันหวยออกนะครับเนาะ ถ้ารอวันหวยออกมาส่วนใหญ่จะหาร2ครับเนาะเข้าโครงการหาร2ซะส่วนใหญ่ มีช่องทางจัดก่อนเลยนะครับมีช่องทาง ก็ประมาณนี้นะครับเนาะบอกเทคนิคกันไป ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิปพาน้องนนท์มา เที่ยวที่สวนบางกระเจ้าเหมือนเดิมนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายแล้วก็ให้อาหารปลา ก่อนกลับบ้านเหมือนเช่นเคย ก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวนะครับเน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ แนวทางก็ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น แนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเข้ากันไปเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ถ้าชอบค่อยลงทุนนะครับไม่ชอบก็ข้ามไปก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิม ฮานอยมีทุกวันครับเนาะ วันนี้ไม่ชอบไม่ถูกตาถูกใจก็ข้ามไปก่อนรอวันพรุ่งนี้นะครับ ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานนะครับวันอาทิตย์นะครับเนาะก็บอกว่าวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์ชอบเบิ้ลก็ เบิ้ลรอบแรกนะครับเนาะ2ตัวล่างนะครับรอบ5โมง20 3ตัวบนก็566นะครับเบิ้ลตามคำพูดนะครับเนาะ20กับ566 20เราไม่มีนะครับเนาะ566ไม่ต้องพูดถึงนะครับเนาะ เบิ้ล จบเลยถ้าเบิ้ล ตัวใครตัวมันนะครับเนาะถ้าเบิ้ล ก็รอบ6โมงนะครับ2ตัวล่างก็12 3ตัวบนก็630นะครับ12กับ630 12แล้วก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะเป็นตัวเน้นเลยเป็นตัวกลับนะครับเนาะ12 21เป็นตัวกลับได้ไปเด้งหนึ่ง ใครตามก็ดีใช้ด้วยนะครับเนาะเต็มๆเลย ก็มาที่รอบ1ทุ่มนะครับ หรือฮานอย VIP นะครับเนาะที่หลายคนเรียกกัน ฮานอยมีหลายอย่างนะครับเนาะ มีหลายอย่างมาก2ตัวละล่าง52 3ตัวบน723นะครับ52กับ723 52เราก็ได้ไปอีกเด้งหนึ่งนะครับเนาะเป็นตัวกลับเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ เด้งหนึ่งเป็นตัวกลับ ส่วน723เราไม่มีนะครับเนาะเสียดายมาก723เราไม่มีเรามีแต่13นะครับเนาะเกินไปแต้มหนึ่งนะครับ ก็ได้ไป2เด้งนะครับเนาะเมื่อวานก็ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะเมื่อวานใครไม่ตามก็ชมพบบันเทิงเหมือนเดิม วันไหนชอบค่อยลงทุนครับเนาะไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆนะครับ ฮานอยที่บ่าวสารคามให้เป็นฮานอยรวมนะครับ ฮานอยรวม ตั้งแต่5โมงเย็นถึง1ทุ่มนะครับจัดไป ถ้าไปออกรอบอื่นรอบ4โมงเย็นนะครับเนาะก็ถือว่าไม่มีโชคนะครับเนาะไม่มีดวงเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะแต่ใครจะไปจัดก็ไปจัดได้เลยนะครับเนาะจัดได้เลย ไม่ว่ากันนะครับเนาะ ใครเริ่มตั้งสตาร์ทตั้งแต่4โมงเย็นมาก็ ไม่เป็นไรนะครับเนาะ ก็มีบ่อยครั้งนะครับที่ไปออก3ตัวแตกก็มีบางที ก็วันนี้ก็ใครสะดวกจดไว้นะครับเนาะสะดวกจดสะดวกแคปก็เราแคปเหมือนเดิม วันนี้เด่น1เด่น5นะครับ เด่น1เด่น5จับคู่13 15 16 52 53 56 62 63นะครับทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่น1เด่น5จับคู่13 15 16 52 53 56 62 63นะครับ ก็8ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่16 15แล้วก็56นะครับ16 15 56ชอบที่สุดในวันนี้ครับเนาะ3คู่นี้ ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ มี 4 ชุดเหมือนเดิม มี 316 315 356 แล้วก็ 362 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ 316 315 356 นะครับ เน้นใน 3 ชุด ชุดเดียวกันนะครับ ชุด 3 ตัวกับชุด 2 ตัว ชุดเน้นนะครับเนาะ แค่หลักร้อยมาวางข้างหน้าเฉยๆ ถ้าดูดีๆครับเนาะ ถ้าเป็น FC ที่อยู่ด้วยกันมานานก็น่าจะเข้าใจนะครับเนาะ ถ้าใครไม่ข้ามก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยทั้งชุด 2 ตัว 3 ตัวนะครับเนาะ ใครชอบก็จัดไปนะครับเนาะ จัดไป วันนี้วันจันทร์ครับเนาะ วันจันทร์เริ่มสัปดาห์แรกนะครับเนาะ ไม่ใช่สัปดาห์แรกแล้วเนาะ สัปดาห์สุดท้ายก็ว่าได้นะของเดือนนี้นะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะ จัดไป ตัวเน้นที่ผมเน้นให้ครับเนาะ พอได้ลุ้นกับเขานะครับเนาะ ถ้าไปลงทุนก็ไม่ได้ลุ้น ลุ้นก็ลุ้นไม่มันนะครับ ลุ้นปากเปล่า ลุ้นปากเปล่าออกมาเสียโอกาสเลยนะครับเนาะ ก็ 16 15 แล้วก็ 56 นะครับ จัดไปนะครับเนาะ จัดไป แต่ถ้าไม่มีตัวไหนถูกตาถูกใจก็ข้ามไปนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็ต่อจากคลิปนี้นะครับ ถ้ามีเวลาก็ลงแนวทางของ อ.เลขบน หรือไม่ก็ของบ่าวสารคามชุด 3 ตัวครับเนาะ ดูก่อนว่าบ่าวสารคามจะวันไหน ของ อ.เลขบน แล้วก็ชุด 3 ตัวของบ่าวสารคาม ว่าจะลงเมื่อวานครับเนาะ ชุด 3 ตัวของบ่าวสารคามกับ อ.เลขบน FC ทักมาหลังไมค์ว่าอยากให้ลงลาว ตำลาวให้ก่อนหน่อย เพราะว่าวันจันทร์มองดูไม่ทันดูไม่เห็นประมาณนี้ครับเนาะ ก็เลยลงให้นะครับเนาะ ลัดคิวให้เป็นที่มานะครับเนาะ เป็นที่มา ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะ ทุกคนเฮงๆ รวยๆ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ